ได้มาแล้วกระวานของฝาก ของฝากของไปฝาก กระวาน ก็ทำได้หลายอย่าง จะผัดเผ็ดต้มยำลวกจิ้ม แต่คนโปรดคนมัก นี่ แต่คนชอบจะทำอะไรผัดเผ็ดต้มยำลวกจิ้ม กินสดๆก็ได้ ครับ ต้มไก่บ้านกระวานผัดเผ็ด ลวกจิ้มน้ำพริกกินสดๆ แล้วแต่คนชอบ ครับ แซ่บอร่อยๆ นี่ กระวานกระวานกระวานลองไป search ดูใน Google ดูนะครับว่ากระวานมี ทำอะไรกินได้มั่งแล้วแต่คนชอบ ประโยชน์นี่เยอะแยะครับ สวัสดีจ้า